ประธานสงฆ์ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็น แด่ประธานสงฆ์ตาม นะตัสสะ นะโมมังอภิปูชยามิกาโตภควตาธัมมังคังนามา ทุติยัมปิมะยัง
สะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
มิ ภะโต อะระหะโต หาปุราปริปุเรนตานังอุปปะโย สุขี ลาโล ภะ
ภะคะวันตังอภิวา
ถ่ายให้นะครับ
ครั้งหนึ่ง นะครับก็ขอทุกท่านอยู่ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันอีกนี้นะครับ หนึ่งอำเภอสองตำบล
ทั้งสามหมู่บ้านนะคะก็มารวมตัวเชื่อมโยงกันศาสนพิธีทั้งตามยี่สิบสองคองสิบสี่ซึ่งเป็นประเพณีปฏิทินของชนเราอย่างต่อเนื่องนะคะธงแดงใบโพธิ์ที่อยู่